อาวาสถานดินหนองแดนเหนืออยู่ที่หมู่ 11 ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีค่ะ เป็นอาวาสถานที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติเป็นอย่างมาก ทั้งการทำนาข้าวและป่าไม้ใหญ่ในพื้นที่ของชุมชนค่ะ
ค่ะ ปีนี้รู้สึกว่าสิงามค่ะ
ใส่ปุ๋ยหยังน้อคือข้าวงาม
โอ้ปุ๋ยงอกงาม
บ่ค่ะ
ปุ๋ยงอกงามจากบ้านลาด แต่บ่ได้ใส่หลายเท่าใดเพราะว่าพื้นที่เฮามันมีใบไม้หลาย เป็นเฮ็ดนา10ไร่ เฮ็ดสวนนี่ยังบ่แน่ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ประมาณอยู่ นั่นล่ะ10ไร่20ไร่นอกนั้นก็เป็นป่าป่าปลูกเองเบิด เพิ่นเริ่มปลูกตั้งแต่1516 1516แต่ก่อนนี่มันเป็น สวนห้างสวนเขาปลูกมัน
บ่ค่ะ
ปลูกมันแล้วกับดินเสียเขาเจ้าก็เลยขายทิ้ง เป็นป่าหญ้าคาแล้วก็เพิ่นก็มาปลูกยูคาปลูกหยังมา ช่วงปี2526นี่กับ เพิ่นเริ่มปลูกป่ามาเรื่อยๆอาจารย์พศชูชาติ อาจารย์อยู่ราชภัฏพานักเรียน กับ ภรรยาเพิ่นกับพานักเรียนมาปลูกมีกิจกรรมต่างๆก็มาปลูกซุ้มญาติธรรมก็มาปลูกกัน ดีใจปลาบปลื้มใจเพราะว่า เห็น ความตั้งใจจริงที่พ่อเฮา สิดึงจิตวิญญาณลูกๆพวกเฮาที่อยู่ข้างนอกก็ดีใจ เข้ามา หากันเรื่อยๆมาซอยกันเฮ็ดการเฮ็ดงาน
เมื่อปีที่แล้วพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ได้เดินทางมาทัวร์อีสานที่ชุมชนดินหนองแดนเหนือ จึงทำให้ญาติธรรมเกิดความศรัทธาจัดกิจกรรมเพื่อการพัฒนาชุมชนดินหนองแดนเหนืออย่างต่อเนื่องค่ะ เช่นทุกๆวันอังคารก็จะมีการนัดมาทานข้าวร่วมกัน และมีการจัดค่ายอุโบสถศีลแปดทุกๆเดือนเดือนละ1ครั้งพร้อมกับมีค่ายปรับสมดุลสุขภาพของทางแพทย์วิถีธรรมอีกเดือนละ1ครั้งเช่นกันค่ะ
ในช่วงปกติของเฮานี่ก็ คือพากันลงหน้าช่วงหน้าช่วงหน้า ก็ลงแขกก็ลงไปซอยกัน ลงไปซอยกันลงเฮ็ด ตั้งแต่เริ่มแรกไปละ ซอยกันช่วงนี้ก็เข้าขึ้นละก็พากันลงเอาหญ้าแน่ หญ้าแน่ใส่ปุ๋ยแน่เตรียมสถานที่ ในช่วงนี้เตรียมสถานที่รองรับเพิ่น ทัวร์พญาแร้งของพ่อครูสิมาเยี่ยมครับ ก็รู้สึกว่าจะเปลี่ยนแปลงหลายอยู่ครับเพราะว่า จะทำมาร่วมตัวกัน ร่วมตัวกัน หลายขึ้น แม้ว่าคนภายนอกเขามาประชุมกันมากินข้าวร่วมกัน ทำนองนี้ในวัน อังคารมากินข้าวร่วมกัน มาสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็กินข้าวร่วมกัน แล้วก็โสกัน ปรึกษากัน ปรึกษางานกัน แล้วก็มีหยังก็ลางเทื่อก็ลงแขกกันบ้างนิดๆหน่อยๆ ความตื่นโตกระตือรือร้น แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ได้พัฒนาจิตวิญญาณให้ว่าเห็นความสำคัญของการฟังเทศน์ฟังธรรม แล้วก็ร่วมปฏิบัติศีลให้มันเคร่งขึ้นอะไรไป แล้วก็อย่างคอนหมอเขียวนี่ก็รู้สึกว่ารักษาสมดุลของร่างกาย ให้มันร่างกายแข็งแรงขึ้น แล้วก็ทางจิตวิญญาณก็ส่วนหนึ่งก็ได้รับธรรมะมาเอื้อทั้งคนภายนอกพร้อมเอื้อทั้งคนภายในประสานกันวันนั้นไป ก็รู้สึกว่าได้รับความตอบรับดี ทั้งนอกคนทั้งนอกข้างในก็ดีครับประสานกันครับ
ที่อาวาสสถานดินหนองแดนเหนือแห่งนี้ มีท่านสมณะมาคอยพบปะกับญาติธรรมอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดแนวคิดด้านการพัฒนาทั้งด้านเนื้อที่และการพัฒนาทางจิตวิญญาณ
ถ้าพูดจริงๆ การที่ให้ความเจริญยิ่งขึ้น ถ้าเฮาบ่ เรียกว่าหยัง ปล่อยปะ บ่ห่างเหินจากกัน ในสาราธรรมเนาะ พุทธพจน์ 7 จะเกิดพุทธพจน์ 7 เนี่ย ระลึกถึงกัน เคารพกัน รักกัน มีเมตตากันเนี่ย ตัวเนี้ยที่มาร่วมกันมันสิสร้างตัวเนี้ย ซึ่งช่วงหลังมานี่ก็ถือว่าดีนะ มีสมณะมาเอาภาระมาสร้างค่ายอุโบสถศีลขึ้น ญาติโยมก็มาร่วมกันมากขึ้นนะ ก็ดีขึ้น จิตวิญญาณก็ได้ประสานกันขึ้น โดยมีการมาคบคุ้นกันเนี่ย ตัวเนี้ยจะซอยพัฒนาญาติโยมรอบๆ เนี่ย หรือว่าญาติธรรมเนี่ยให้เจริญขึ้น
อาวาสสถานดินหนองแดนเหนือที่เห็นนี้เป็นสถานที่ที่เคยบ่มเพาะความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ จนถือว่าทุกวันนี้อุดมสมบูรณ์มากทีเดียวค่ะ มีป่าไม้ใหญ่ มีเห็ด มีหน่อไม้ และสิ่งที่เรากำลังพบเห็นในการบ่มเพาะทางปัจจุบัน ก็คือการบ่มเพาะการเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณนั่นเองค่ะ ในการที่พญาแร้งมาทัวร์อีสานดินหนองแดนเหนือในปีที่ 2 นี้ ก็ถือว่าเป็นการรดน้ำใส่ปุ๋ยทางจิตวิญญาณของพี่น้องชาวดินหนองแดนเหนือค่ะ